มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่แบบว่าอากาศค่อนข้างที่จะแบบว่าชุ่มฉ่ำเย็นสบายมากๆค่ะ แต่ว่าไปทางใดบ่ได้ฝนตกมืดมื้อมืดคืนเด้อจ้านานเกือบสองเดือนแล้วที่ข้อยอยู่ในห้องเช่าน้อยๆกับลูกสองคนนะคะอาจจะมีไปจ่ายตลาดบ้างแป๊บนึงแต่ว่าบ่ได้พาลูกไปเลาะไปเล่นไปเข็นเล่นหน้าหาดคือแต่ก่อนฮอดซัมเมอร์พู้นแหละค่ะจั่งว่ากันใหม่เนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องรอมาหมดมื้อเลยค่ะรอให้ฝนหยุดก็บ่ยอมหยุดจักเทื่อจนว่าสิค่ำแล้วค่ะกล้าต้นบักพริกไว้จนว่าสิใหญ่ถิ่มหมดแล้วถ้าบ่โป่งลงกระถางใหม่บ้านใหม่เพิ่นคือสิบ่ออกหมากออกหน่วยให้เบิ่งดอกค่ะออกก็บ่ได้กินดอกค่ะปลูกไว้ถ้าชมปลูกไว้ถ้าเบิ่งแต่ว่าถ้ามีหน่วยก็ได้กินอยู่เด้อล่ะเห็นว่าก็ได้ต้นกะเพรานี่ก็ไปเก็บมาจากข้างทางมาเสียบไว้จ้ะพี่น้องมันก็โป่งขึ้นบักอย่างงามเลยกะเพรานี่เกิดมาบักอย่างงามเลยพี่น้องแล้วก็คือแบบว่าข่อยเด็ดไปผัดกะเพราหลายรอบแล้วจ้ะพวกบักหลอกบักเล่นหยังจังซี่ก็ได้เอาเม็ดมันมาจากกับข้าวน้องตะล่อนหั่นแหละเอามาเสียบไว้ซื่อๆมันก็เกิดบัดนี้พอข่อยแกะขี้ดินแล้วมาเบิ่งกระถางคือเป็นรูโจงโป่งข่อยก็เลยเออทักไปหาเจ้าของหอบอกว่าข่อยขอฟางแหน่เด้อจักหน่อยข่อยสิเอาไปปงปลูกผักเพิ่นก็อนุญาตแล้วนะคะทุกคนข่อยก็เลยเออลงมาเอาฟางนะคะจักว่าคุยกับผัวกับเมียดอกค่ะแต่ว่าก็บ่รู้นะคะแต่ว่าก็แจ้งให้เพิ่นทราบแล้วแหละเนาะ <laughs> สมัยตะกี้เนี่ยโรงเรือนตะบองเพชรจะสวยงามมากๆนะคะเพราะว่าจะอยู่จะเพิ่นสิปลูกต้นหมอกต้นไม้ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ย้ายไปอยู่หม้องอื่นแล้วโรงเรือนตะบองเพชรก็เลยเป็นคือเรือนร้างไปเลยค่ะข่อยก็สิมักลงมาเอาอะโลเวรานะคะว่านหางจระเข้เพิ่นคือแบบว่าโอ้ยวิตามินบักอย่างใหญ่ข่อยก็สิมาขอไปหมักผมเนาะจ้ะเพิ่นก็บอกให้ข่อยเอาขึ้นมาปลูกเองเลยเพราะว่าเอาไว้ก็บ่มีผู้ใดเบิ่งย้านมันตายถิ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าข่อยก็เอาขึ้นไปบ่ได้เพราะมันบ่มีพื้นที่เอาเฟียงเสร็จแล้วเราก็สิย่างขึ้นมาเทิงห้องค่ะเดี๋ยวสิมาปลูกผักกันเลยย้านฝนสิลงมาอีกน้องตะลอนก็คือแบบว่าอยู่ในเป้ตั้งแต่ซื้อเป้มาก็บ่ค่อยได้ใช้งานดอกซื้อมาเสียเงินถิ่มซื่อๆเห็นบ่ข่อยว่าแล้วเพราะบ่ค่อยอยากสิออกไปใดมาไสดอกค่ะพี่น้องอากาศบ่ดีก็เลยบ่อยากพาลูกออกไปเล่นขึ้นมาเทิงห้องแล้วก็สิเอาเฟียงไว้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิมาจัดการปลูกกันเลยค่ะข่อยมักปลูกผักปลูกหญ้าเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นปานใดกระดำอันบักพริกก้าบักพริกเต็มกระถางนั่นก็เสียบไว้เม็ดสองเม็ดได้ยายคือแบบว่าโป่งบักหลายเลยเป็นโป่งซุเม็ดเลยก็ว่าได้แต่หากลึกๆแล้วหันปลูกบ่เป็นดอกค่ะต้นหมอกต้นไม้ก็ได้เออบ่ฮู้วิธีการปลูกแต่ว่าก็ศึกษาถามหมู่ถามพวกถามพี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นก็แนะนำเนาะค่ะอยากปลูกกับดินบ่อยากปลูกกับน้ำเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็แนะนำให้ปลูกกับน้ำมันสิสะดวกสบายกว่าแต่ว่าข่อยสะดวกแบบนี้นะคะชอบแบบนี้ก็เออข่อยขอปลูกแบบนี้เอาแล้วกันเนาะกะเพราต้นนี้ไปเด็ดมาจากข้างทางที่แรกเป็นกะเพราม่วงเอาขึ้นมาปงปลูกใหม่นะคะเป็นสีเขียวแต่ว่ากลิ่นเนี่ยแบบหอมมากๆข่อยเด็ดไปผัดได้ถึงสองเที่ยแล้วเด้อจ้าและก็สิมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าข่อยอยู่กับลูกสองคนที่สามีไปไสเป็นแม่หม้ายบ่ฮื้อจังใดเนาะพี่น้องก็มีอ้ายๆหลายๆคนนะคะอีแม่หลายๆคนนะคะเพิ่นก็คอมเมนต์ทักทายถามข่อยอีกเพจนึงแต่ว่าข่อยก็ตอบไปหลายรอบแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมาเพจนี้ก็มีกันถามมาอีกข่อยก็สิตอบให้เด้อค่ะพี่น้องข่อยก็สิตอบเป็นวิดีโอนี้วิดีโอสุดท้ายเนาะจ้าข่อยมีสามีอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่นำกันเนาะจ้าพี่น้องค่ะก็เหมือนบ้านเฮานี่แหละค่ะผัวไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศส่งแต่เงินมาเนาะข่อยกับพ่อน้องตะลอนก็เป็นแบบนั้นคือกันค่ะด้วยความที่แบบว่าเฮาก็เริ่มจากศูนย์คือกันเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องการรายได้ที่มากขึ้นเนาะจ้าเนื่องจากว่า เฮาย้ายมาอยู่ภูเก็ตนี่เฮาเริ่มต้นจากศูนย์บ่มีอิหยังเด้อพี่น้องข้อยมาอยู่นี่ค่อยสร้างค่อยแปะค่อยเก็บไป ซึ่งสามีก็เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศส่งแต่เบี้ยมาให้สิได้มาหาข่อยกับน้องตลอดปีละเทื่อส่ำนั้นค่ะอย่างมากก็คือปีหนึ่งหาเทื่อแบบว่าโชคบ่ดีแน่ก็ได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แต่ว่าบางหันเพิ่นก็หัวแต่มาหาในรอบอีกเกือบปีเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ามาได้แป๊บเดียวเนาะจ้าเนื่องจากว่าหนีงานมามาอยู่นำข่อยได้อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้องสาวมาเล่นนำเนาะจ้าพี่น้องปีนี้เป็นปีที่แย่มากๆเลยค่ะสำหรับข่อยเพราะว่าข่อยสูญเสียแม่ใหญ่สูญเสียทั้งย่าสูญเสียทั้งปู่นะคะสามคนในเวลาเดียวกันเดือนเดียวใกล้เคียงกันเลย ปีหน้าข่อยก็หวังว่าสิเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีของข่อยเพราะช่วงที่ผ่านมาคือแบบว่าบักอย่างลำบากเลยค่ะพี่น้องตั้งแต่ท้องมาลากยาวมาเกือบสองปีเลยค่ะก่อนหน้านั้นอีกจากประสบการณ์อีหยังต่างๆนานาเนาะค่ะข่อยก็เลยตัดสินใจอ่ะย้ายมาอยู่ห้องเช่านี่แหละตามกำลังเฮาเนาะจ้าเพื่อที่เฮาจะได้ฟื้นตัวเร็วๆข่อยย้ายมาอยู่ภูเก็ตกับเงินห้าร้อยบาทรถก็บ่มีบ่มีอีหยังเลยชีวิตตอนนั้นคือแบบมรสุมบักอย่างคักเลยค่ะจนปัจจุบันนี้เนาะค่ะพี่น้องทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆข่อยได้แต่ภาวนาว่าสิ่งที่ข่อยแบบว่าอดทนแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดวางแผนให้มันดีที่สุดนะคะปีหน้าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของครอบครัวเฮาค่ะถึงแม้ว่าบางทีเฮาก็สิบ่ได้มีสามีอยู่นำโดนๆปีนึงเพิ่นก็สิมาแต่ว่าซุมอ้ายๆซุมเจ้าทั้งหลายก็บ่ต้องมาจีบข่อยเด้อค่ะข่อยบ่แม่นแม่หม้ายแม่ฮ้างสิเบิ่งกันก็เออติดตามกันแบบน้องนุ่งนะคะให้กำลังใจกันก็บ่ได้ว่าอิหยังแต่ถ้าทักมาหลังบ้านแบบบ่เบิ่งตาม้าตาเรือนั่นเว้าบ่ฮู้ฮู้ขี้นั่นข่อยด่าเจ้าอีหลีเด้อจ้าพี่น้องก็สิมีแม่ป้า เอฟ ซี หลายๆคนที่เขาติดตามเขา support ข่อยกับลูกมาโดยตลอดนะคะและก็สิมี เอฟ ซี แม่ลูกอ่อนเนาะค่ะหลายบักอย่างคักเลยเนาะค่ะเขาเจ้าก็สิเบิ่งข่อยไว้เป็นกำลังใจหยังจั่งซี้บางคนก็ชีวิตแย่กว่าข่อยก็มีหยังจั่งซี้เนาะค่ะข่อยก็ได้แต่ให้กำลังใจข่อยก็บ่รู้สิช่วยอิหยังที่ข่อยเฮ็ดช่องนี่คือแบบว่าอยากสิแชร์ไลฟ์สไตล์เจ้าของเนาะค่ะพี่น้องอยากสิแชร์ประสบการณ์ชีวิตเจ้าของให้คนอื่นได้เบิ่งข่อยเริ่มต้นจากศูนย์อีหลีเนาะจ้ากว่าสิมามีรายได้คงตัวแบบนี้เนาะบ่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้มันก็บ่ได้มากมายคือเหมือนคนอื่นเขาดอกค่ะแต่ว่ามันก็ยังเฮ็ดให้เฮามีรายได้เป็นของเจ้าของมันดีกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยค่ะที่จะต้องกินข้าวกับน้ำพริกกินข้าวบูดเป็นอาทิตย์มาซุมื้อนี้ประสบการณ์แต่ก่อนมันสอนให้ข่อยรู้จัก safety มากๆเลยตั้งแต่ที่เปิดเพจมาสามช่องนี้มันบ่ช่องที่สามพี่น้องข่อยเจอคอมเมนต์หนักๆก็เยอะเหมือนกันค่ะโดนบูบี้สารพัดจังซู้นจังซี่แต่มาฮอดปัจจุบันนี้คำเหล่านั้นล่ะค่ะมันเฮ็ดให้ข่อยมีฮอดซุมื้อนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นกำลังใจให้แม่ๆเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่ที่เลี้ยงลูกแบบ
จ้า
full time ถ้ามื้อใดเฮาเฮ็ดคลิปแล้วแล้วเฮาไปเจอคอมเมนต์แย่ๆเฮาเอาแค่ตัดเขาออกไปจากชีวิตเฮาค่ะเมินเขาไปโลดเพราะว่าหยังเขาบ่ได้มาช่วยให้เฮามีกำลังใจหยังดอกใจเฮาบ่แข็งก็บล็อกเขาถิ้มโลดนี่แหละคือวิธีของข่อยแต่ว่าชีวิตข่อยมันบ่มีอิหยังสิหนักหนาไปกว่านี้แล้วค่ะแฮ่งเขามาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ก็เฮามาแสดงความคิดเห็นนั่นแฮ่งเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจสู้ต่อไปเด้อจ้าบางคนอาจจะมาติดตามใหม่นะคะหรืออาจจะบ่มีคนติดตามเลยก็ได้ในอนาคตข่อยก็บ่ฮู้ค่ะแต่ว่าคนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอนเด้อค่ะเวลาขึ้นมันขึ้นเวลาลงมันลงแค่เฮาเชื่อมั่นในตัวเจ้าของว่าเฮาเฮ็ดได้จ้า